สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางลาวพัฒนาปู่ 578 นะคะงวดวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็เน้นให้คักนะคะ ปู่บอกว่าให้วิ่ง 7 นะคะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
มาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ปูย้ำคักนะปูเนาะ
FC เคยทักไปในคลิปเบาเถาอยู่
ครับ
อ่านบางคอมเมนต์
ครับ
บางคนก็วิ่งออกบางคนก็ลูด
อ่าลูด ครับผม
<coughs> ขอแต่ว่าตัวเดียวเด่นเด่นลูด
ปูเน้นให้7นะปูเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม
มันมาแปดหลายแล้วแล้วมันต้องเป็นเจ็ด
ครับ
ใส่เท่านี้แต้มเดียวอีกโอ้ย
<laughs>
FC หงายหลังเลยล่ะมันแต้มเดียวมันพอเสียดายนะมันบ่ไปไกลเนาะ
อืมปู73มา 72นะครับท่านผู้ชม
มันแต้มเดียวเรื่องน่ะ ว่างรักมันก็เถือกโยนรักสิบมันน่ะ
ครับ ครับปู
<coughs> เอ้ย
อันนี้ของเก่านะครับผม
จังไดเจ้า ออก27
7 7
27
7215
2 7 2 1 5 72ปู72 72 15แมน
2 แม่นบ่แม่นบ่ 727 215เนาะ
2 1 แมนครับผม
เก็บเบิ่นเนาะค่ะ
เฮ้ย <coughs> 727 215
ครับ
โอ้มันบ่มี มันแต้มเดียวมันบ่ได้
นะปูนะ คือมาแต่ตกเก่าเนี่ยปู15215เนี่ย
กำลังวันจันทร์35มาน้ำกันลองซอง
นั่นมาครับปู
15โอ้ บ่เคยมาน้ำกันนักไหนยังมาเนาะ
ครับผม ปูเอากระดาษนี่ปู เอากระดาษให้ปูเขียนหน่อยนะ
บ่
มัน FC จะเห็นตัวใหญ่ไหมปู
มันมีอยู่
เดี๋ยว FC จะว่าเอาบ่าวเท่าไม่เอาหากระดาษให้ปูเลยมีอยู่ด้วยพี่น้องด้วยนี่ นะครับปูบ่เอา
มันมาเรียกส่วนใช่ไหม
ครับ
เรียกมันส่วนกันได้ป่ะนี่
ครับ
มาป่ะนี่
ได้6กับ7
ในกับหัวกับเจ็ด
ครับปู
เอาไปใส่กำลังวันมัน
เอา
ส่วนมันส่วนยังล่ะ ส่วนเก่ากับศูนย์เนาะ
ครับ สีน้ำเงินมาปู
สีแดงใส่มาโลด
สีนี่
<coughs>
<laughs>
สีแดงใส่เลย
อ่า
มันจึงครึ่งเหรอ
แดงจึงครึ่ง วิ่งลูด บนล่าง นักลาวพัฒนา เอา
6 กับ 7
ครับ
กำลังวัน 17 วันพุธ
กำลังวัน 17
ตัวเก่านี่
ครับปู
มันต้องมาให้กำลังวัน
เน้นให้วิ่งรูดเด่นที่7ไปเลยผู้ใดตัวเดียว
ว่างานกำลังวันจันทร์15เนาะ
ครับ
มาดันมาออกกำลังวัน15เนี่ย
นี่งวดวันจันทร์ท่านผู้ช้ม
โอ คันว่าใส่ก็บ่ถือ75ก็บ่ถือ71ก็บ่ถือมันบ่ไปนำกัน
ครับ กำลังวันผ่านมาน้ำกัน15
มันออกกำลังวันออก15ตัววันจันทร์ออกนำกันเลยล่ะ
ครับปู
มานี่ วันพุธ2 4 8
ครับ
นั่นบ่ล่ะวันพุธได้เนาะบ่เนาะ
ครับ
ตัวเก่านี่ละ
ครับ
68นี่ละ มันมาดีแท้ ตัวเก่านี่ละ
72บ่ปู74 78
มาดีแท้
กำลังวันจะบ่มาบ่ปู
ฮะ
17จะบ่มาบ่กำลังวัน
มันไปเลยได้ว่างานอ่ะ
15บ่วันจันทร์
มันไปเท่ากันแล้ววันนี้วันที่ไปตัวนึงนี่
กำลังวัน
เบิ้ลมาเนี่ย
กำลังวันพุธ 17
12 7 เป็น 8 14
เบิ้ล22 44 88ครับ
12 7 เป็น 8 14 ตัวมันเด่นบานี่
ครับ
ติดไว้เลย
ครับติด8ติด
นี่มีเท่านี้ตัว
4เอา 7 72คือเด่นปัวมันบ่ติด8ติด4เด้
มันออกแล้วมันออกได้อีกคือเก่าเด้ เห็นบอกมันเอาตัวเก่ามาออกเห็นบองวันนั่นน่ะ
<laughs> ครับ
มันเอาตัวเก่ามาออกออกเองได้รู้ว่าออกไปว่างหันออก72ออกล่างบอก
ครับ
ถ้ามันออกบนอีกได้ว่าเนี่ย ล่างมันเป็นนั่นสั้นเนี่ย
15 51 51 ออกบนมา15ออกบนอีก
7 7 2 1 5 1 5นี่สิเป็นเลขบน
ครับ
72เป็นเลขล่างเกิดว่ามาเอาออกบนได้บ่เนี่ย
ครับ ครับ ปูวาวสีแดงตัวแดงจึงครึ่งรถท่านผู้ชม
2 12 13 14แม่นบ่
14ครับ ลาวพัฒนาวันพุธที่14นะครับผม
นี่ละ
เอานะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผมลาวพัฒนานะครับปู่578นะครับวิ่งรูดบนล่าง6กับ7นะครับผู้ใดมักตัวเดียวปูเน้นให้ที่7เด้อครับครึ่งงวดที่ผ่านมา ของวันจันทร์นะครับเห็นบ่ปูก็เน้นให้7นะครับปูขีดเส้นใต้ให้เลยว่าถ้าเด่นตัวเดียวคือเด่น7นะครับวันพุธนี่ก็เด่น7นะครับผม62 64 68 72 74 78นะครับทับเบิลคือ22 44 88อันนี้ เลขประจำวัน
248
เลขประจำวัน248ถ้าเลขกำลังวัน17มันมาปัว
กับรางวัล17
กำลังวัน17 ได้พี่น้องเด้อ
เอา 7 ขันมันมา7มันก็72 74 78
กำลังวันวันจันทร์เมื่อกี้นี่กำลังวัน15มานำกัน
ออกน้ำกันลองสอง
นะครับปัว12 7เป็น8 14ให้เด่น64
14
68 72 74 78แล้วก็44แล้วก็88ท่านผู้ชม แคปหน้าจอ
บางหัน12 5เป็น60บ่มาเลย
ครับผม
ดันออกเอากำลังวันไปออก 15
ประตูห้องน้ำจังไหนปูประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำ สั่งมาแล้วบ่ครับประตูห้องน้ำ
เงินเขาเจ้าสิโอนมาอย่าไปซื้อเมื่อวันที่14
ครับ
14ที่ไปซื้อ14ก็โอนมาปั๊บสิไปซื้อ สักโคกเพิ่ม
ชักโครกเพิ่ม ได้ชักโครกพร้อมมันมาปู
ได้สักโคกพร้อมแล้วก็ เหล็ก
เล็ก
มาเฮ็ดวงกบประตูแล้วก็ประตู
ครับผม ครับเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถ่าจะทายให้เบิ่งนะครับ
มันได้ประมาณ14 15นี่ล่ะที่ไปซื้อมา ไอ้สร้างมาเบิ่งกัน
ครับ
เฮาเฮ็ดต้องถามสร้างด้านเหล็กสิใส่จังใดจังไดต้องถามสร้างซะก่อนเด้
ครับ ค่าสร้างพ่อบ่ละปัว
ค่าสร้างนี่ มันก็บ่พอแล้วได้เงินโดประมาณวาง
<laughs>
15,000 16,000นี่ล่ะ
ครับ
ประมาณนี้ล่ะ รอเบิ่งโน่นทั้งกรุงเทพอยู่กัน
โยมเพิ่นจะซอยทำบุญเอกเนาะปัว
กรุงเทพเพิ่นจะ ซอยมาอีกอยู่
เอาสาธุบุญกับ FC เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ประตูมันก็สิประมาณบานหนึงก็สิ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทปัวเป็น
แบบพลาสติกอัน
ครับ
คือบ่วงกบสำเร็จค่ะปู่เป็นประตูเป็นวงกบสำเร็จไหมคะ
อยู่ตาม เพราะว่า
ค่ะ
มันมีบ่กูพร้อม
แม่นค่ะ
แมนมันวงกบสำเร็จด้วยปู
ประมาณ 2,000กว่าบาท
แต่ว่า
ชุดหนึ่ง
กูว่าสิเอาเหล็กได้ล่ะ
อันนั้นก็ดีที่ปูมาเป็นชุดนะมันเป็นชุดประตูวงกบเลย
เป็นประตู
แต่ว่าของมันมันเป็นวงกบมาพร้อมเด้ออันนั้นแม่น
แม่นค่ะ
แมน
บ่ล่ะ
บ่ได้มาเฮ็ดยากค่ะ
เป็น บ่ต้องเฮ็ดยาก
นั่นล่ะ
ซื้อแบบสำเร็จจังซั่นก็ดี
จะเอาแบบนั้นล่ะ
ครับผมกะจังบ่แพงพร้อมปูหลักกระทนพร้อมมันเป็นพลาสเป็น
ค่ะ อันอิหยังล่ะ
อลูมิเนียมเป็นพลาสติกบ่
เป็นพลาสติก
นี่ปูมันเป็น
เป็นแบบนี้
เหล็กเบิดเลย วงกบเหล็ก
เอาสาธุบุญนะพี่น้องนะปูว่าได้ชักโครกพร้อมนะครับปูว่าเพื่อญาติโยมเป็นคนแก่มาวัดนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำบางคนเพิ่นจะนั่งแบบข้อหานแบบบ้านเฮานี่นั่งบ่สะดวก จะเอาเป็นชักโครกสองอันมาปู
บ่สักโคกยังกินหลายละสี่อัน
สี่อันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่
ซื้อมาก็สิให้เห็นเลยมาเท่ามาถ่ายลงคลิปแต่เห็นเลยโอ้ซื้อมาอีหลีตัวนี้เฮ็ดอีหลีตัวนี้เออ
ครับ ครับปู เอานะครับจะมาถามให้ FC ได้พี่น้องเด้อประมาณวันที่14 15ปูจะไปสั่งของมาพี่น้อง นะครับเอาหาได้โชคน้ำปูอีกพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอ นะครับลาวพัฒนา นะครับมาหาปูปูกะเขียนให้เลยนะครับ
ฝันก็ฝันดีคักฝันดีคักแน่
ฝันดีเอานะปูเนาะอันนี้ลาวพัฒนา อันนี้ของวันจันทร์ปูกระย่ำครับพี่น้อง FC ถามถ้าวิ่งรูดตัวเดียว
ตัวเดียว
7ปูย้ำได้7ตัวเดียวตัวนี้บ่ปู
เด่นเจ็ด
ปูตัวนี้บ่
มาเนี่ย FC ก็เคยว่าขอตัวเดียวจะรูด
ครับ
งวดนั้นงวดเมื่อนั้นรูดให้ผิดเนาะเมื่อเนาะมันมา
ครับ
ปูให้7กับ8
ครับ
มันออก82ปูไปเด่น7แม่นบ่
ครับ
งวดนั้นน่ะมาเนี่ย ก็เลยว่า8มันน่าจะมาอีกมันมาหลายงวดแล้วคันมาก็คือ7 หลัก10ใส่ท่านี้แต้มเดียว
ครับ ครับ <laughs> ท่านผู้ชม
เฮ็ดพ่อเสียดาย
นะครับ วันพุธที่14นะครับลาวพัฒนานะครับผม6กับ7นะครับปูเด่นที่7ด้วยครับวิ่งรูดเน้นที่7นะครับ62 64 68 72 74 78นะครับถ้าเบิ้ล เลขประจำวัน อันนี้เลขประจำวันมาปู
จำวัน248
ถ้าเลขกำลังวัน17
17
กำลังวันคือ17
17คันมันออก7ไปใส่มันก็ออกใส่กำลังวันล่ะ
เอาอันนี้เลขกำลังวันนะพี่น้อง2 4 8ปูเลยจับกันเบิ้ลให้นะพี่น้องเนาะ62 64 68 72 74 78 22 44 88
เห็นบ่งวดนั้นมันออก68มันหรือ83 68สองเที่ยวบนตัวมันออกติดต่อกัน
<laughs> เน้น 64 68 7 7 72 74 78 44 88ท่านผู้ชม
อันนี้คือกันเป็นได้คือกันออกไปแล้วก็ออกอีกได้
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องนะพอกันคลิปหน้าครับเฮงๆเรื่อยๆสวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ